สวัสดีครับ เอฟ ซี วันนี้เป็นวันลอยกระทงนะครับ ผมก็จะพาท่าน มาดู เอ่อ ของพิธีของล้านนาคือลอยกระทงวัดแม่สารบ้านหลุก สำหรับกระทงที่ จำหน่ายอยู่ขณะนี้ก็เป็นกระทงของกลุ่มแม่บ้านเขาทำ ช่วยกันทำ เพื่อที่ จะเอาจำหน่ายให้ แต่ลูกค้าทุกคนที่มาลอยกระทง หาเงินเข้ากลุ่มแม่บ้านนะครับ ไปดูนะครับ เป็นฝีมือของกลุ่มแม่บ้านที่ประดิษฐ์ประดอยกัน มีขายใหญ่ครับมีทั้ง บ้องไฟแล้วก็มีทั้ง ไฟหลายหลายอย่างเลยนะครับที่การ นี่เป็นฝีมือของกลุ่มแม่บ้านนะครับที่ทำช่วยกันทำนะครับ นี่นี่คนสวยนะครับคนงามคนงามประจำกลุ่ม
นางงามประจำบ้าน
วันนี้ วันนี้เป็นวันดีนะครับ เห็นกลุ่มแม่บ้านช่วยกันทำ เพื่อที่จะ หาเงินเข้ากลุ่มของกลุ่มแม่บ้านนะครับในงานลอยกระทง นี่ครับฝีมือครับฝีมือ
เกือบหมดแล้วนะคะ
ฝีมือของกลุ่มแม่บ้านนะครับ นี่ดูหน้าคนทำนะครับสวยเปล่าเนี่ยสวยไหมเนี่ยสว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 ย
ยี่สิบห้าบาททุกชิ้นค่ะ
ผมซื้อทั้งสอง ผมซื้อทั้งสองร้อยนะกลางวันนี้นะช่วยสองร้อยแล้ว แม่บ้านนะครับ
ของกลุ่มแม่บ้านบ้านหลุก
นี่ดูค่าดูค่านี่
ของกลุ่มแม่บ้านบ้านหลุกนะคะ
คนทำสวยด้วยนะสวยด้วยนะครับ
อ่าร่วมด้วยช่วยกันค่ะ
นี่ครับ ทำด้วยขนมปังนะครับขนมปังนะครับขนมปังเป็น เป็นวัตถุที่ย่อยย่อยสลายได้นะครับ นะครับมาน้องซื้อซื้อเลยน้องซื้อเลยซื้อเลย นี่ กำลังขายดิบขายดีนะครับเป็นเลิกกระทง ฝีมือฝีมือ ฝีมือครับฝีมือ นี่กระทงโอ้อันนี้ อันนี้เป็นเป็น ไอไอ กองทัพต้องเดินด้วยท้องมาทัพด้วยเธอในท้องนะครับ ครับ หลังจากช่วยกันทำแล้วก็ช่วยกันกินไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ ช่วยกันกินด้วย
ตัวเนาอ่ะ
คนเอาเนาะ คนเมืองเรียกตำมะนูนตำมะนูน
ข้องัวน้อยเนี่ยนี่นะ
อันนี้แกงคั่วงัวน้อยเออนี่นี่พ่อหลวงว่าแกงคั่วงัวน้อยลำ นี่ผู้ควบคุมครับนี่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  พ่อหลวงเก่าด้วยนะเนี่ยเออนี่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 สบายสบาย โอ้แม่เลี้ยงเมื่อวานนี้หายไปไหน
โอ้มันไปแอนกระถินเจ้า
ฮะ ฮะ
กำลังมาทำปฏิปริกระทงเจ้า
เมื่อวานนี้ก็ม่วนเนอะช่วยกันดีให้บ้านเฮา ช่วยกันหาเงินเข้ากลุ่ม ช่วยกันไปช่วยกันไป ใครแคชเชียร์อีกน้อยละแคชเชียร์ คนงามขายด้วยมันขายดีเจ้าเจ้าเจ้า คนงามนี่ถ่ายคนรอเออนี่ก็คนสวยคนสวย เขาเตะกันไปเร็วเอาเตะกันเนี่ย
เจ้า
โอ้
สองจ้า มันรู้เจ้า เราก็ไม่อายป่ะจ๊ะ
ฮะ
อายป่ะเนี่ย
ฝีมือเหรอฝีมือ มือมันเฮาอีกยังดีหรอไหมอะ
ไปได้ยัง
รอรอมันดึงมือกันรอดึงมือกันไป มันดึงมือฟังไปด้เนี่ยมันหัวนี่หันน่ะเนี่ย การมันก็ออกหมด ต้องรอมันขึ้นสูง
ฮ้อนแล้วอ่ะ
ยังยัง เอาเอา เอาเลยลูกเอาเลยลูก ตาถ่ายวิดีโอให้ ดึงยังดึงมือหรือยัง โอ้ ลังหัวก็ เอาละครับดาราตัวเล็กเนี่ย รูปรูป วิดีโอวิดีโอวิดีโออ่าเยี่ยมเยี่ยม
ทางนี้ได้เลยนะคะ อันนี้เป็นควัน ควันสี
นี่คือนี่ฝ่ายผลิตของเราครับฝ่ายขายครับ
ค่ะ ลูกละสามสิบบาทค่ะ
หนึ่งสอง
แค่เธอเดินเข้ามาก็ทำให้ใจของฉันละลายมันละลายละลายอยากจะกลืนกินเธอทั้งตัวเธอไม่ได้มาภายในโปรดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน หน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉัน ในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งขว้างกันจะไม่หัวใจฉันปีโอน
เอออีกา
เธอไม่ใส่ใจฉันเลยไม่สนเพื่อนคนไม่มีหัวใจไม่เปรี้ยวเธอจะรวยหรือจน เราก็คนเหมือนกันลองเปิดประตูให้เขามานั่งนอนลองเปิดหัวใจให้เข้ามาก่อนคิดว่าของคนที่
อ
ครับขึ้นครับขึ้นนะครับ
Wherever ไฮยีนซักผ้า Love Touch ด้วย Milk Cleansing กำจัดคราบ สะอาด หอม ลองเลย
โอ้ คุณจะชี้เข้มไหนหมอ เฮ้ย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  เฮ้ยเอากันเราเอาเราเอา
ด้วยขยี้ใจเศร้าแม่ห้างนางไม้ ลูกเอก ตกกับใส่เพิ่นเพิ่นฟ้าสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด เต้าที่มีลูกติดก็พอได้เพชรกับบุญได้ไร
งานลอยกระทงวัดแม่สารบ้านหลุก
โยกไปตามเสียงเพ้ลงที่บรรเลงนักร้องหนุ่มสาว
โอ ยตอนนี้ พ่อแม่พี่น้องกำลังเริ่มมาเพราะงานเริ่มเนาะ
สุขใดหาใครไหนเท่าสนุกคลอเคล้า
โอ้เผื่อไปน้อยมาแล้วเอ้ยกระทงก็หมด
ไปกับเสี ยง เพล
กระทงเป็นปันไปที่วัด
ง ยังบ่หมดตี จัดต่อเลยครับผม
โอ้ ในกระโคมลอยเด้อนี่นะ
พ่อไม้เมียหนี ฮึบฮึบ มอบกับพ่อไม้บ้านเหนือเด้อ เกิดมาจบหายเป็นป่าไม้เมียหนีย้อนเฮาบ่มีแก้วแหวนและซอย จะฮือเมียงามของอายพี่น้อยแม่หงขอซอยหนีละตัวพ่อใจ น้อง
น้อยน้อยนี่ก็
เมื่ออายทุกยากเจ้านายเจ้าแหนงหากเจ้ากินแรงยังอดบ่ได้ ละลูกของตัวนี่ผัวคนยากไร ยามลูกเจ้าให้น้ำตาพี่ย้อยลงมา เอ็นดูลูกน้อยที่ให้ห้องหาถามว่าแม่มารดาไปไหนพ่อเจ้าน้ำตาของเฮาเลยไหลลงอาบน้อย
ขึ้นมาแล้วครับขึ้นมาแล้ว
บ่จ้างจะบอกคือลูกของผมลูกให้หิวนมไปเอาน้ำมาปอนหาเงินจนเมียหนีละอายน้ำตาปอใจเลยไหลมาบ่ยัง หันอายนี่ตุกเจ้าก็นายนี่การคิดว่าดีก็ไปเตอน้องน้อย อยู่กับอายจากใจอายบัดใจเจ้าจู้ใครจะผู้ตึงบักอายแต่นาอายนี้จะ ว่าสันได้จ้าขอไข่กำจาออกมาสักหน่อยมาหาหนาเมียเขายังมางามแต่นามันเหมาะหูเหมาะตาถูกใจพี่น้อยพอใบหน้าใบตามันงามเหี่ยอ้อยร้อยพอห้างกะแก้ว พอเอวกะกบหน้าผากบอกนอนป่านมกหัวจ้างนอน
ปีนี้ขายหมดละหมดเลย แม่บ้านแปลงตัวบ่มตันเขาด้วยเฮ้ยลูกค้ากับมาทานี่เข้าใจไว้หมู่เฮาเข้าใจ
ค่ะถาแต่
โอ้ยคำเดียวเด้อรอคำเดียวก่อนเดี๋ยวเกินเดี๋ยวเกิน เดี๋ยวไปซอกเก็บดอกคำเดียวเกิน
ยังเก็บใส่หมดเลย
ขายหมดนะครับพี่เนี่ยโอ้ยหมดละหมดเลย
ไปสอบเก็บดอกอยู่
เนี่ย
มันตัดหน่อย หน่อยมันมือหน่อย
คันนี้กระทงที่แป้งกลางวันเป็นร้อยสองร้อยนั่นเสียงหมดแล้วนะครับ อันนี้กำลังเริ่มแปลงกันให้ใหม่ ลูกค้ากับมาทาเนี่ย จางลิ่นมันก็ลำบาก
ก่อนเราเพียงผู้เพียงเก็บดอกไม้ร่วมตน แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจใส่บาตรร่วมทาง ชาตินี้เราสองเราสองต้องต้องตาย
ผมไปลอยเพลงเหรอ เพลงมันชื่อเพลงเหรอ เมื่อน้ำนองยาโผไปลอยนะ
ไปลอย เพราะปีนี้บ้านใหม่
ได้เหรอ เออ งามนะครับวันนี้ผมไปปูจ้ากับลุงเจลเนอะ เอาละครับ คนก็เริ่มมาเรื่อยๆแล้วนะครับ คนก็เยอะเหมือนกันนะนี่ ดูสิครับ อันนี้เป็นลอยกระทงบ้านหลุก รายการย่อมย่อม นะครับนี่ว่าวไฟว่าวไฟ
ตอนนี้มันจะขึ้นนะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่ามันจะขึ้นลอยอ่ะ แล้วเราก็ ปล่อยให้มันขึ้นเนี่ย มันจะเป็นนะ
เป็นที่งาม
กันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทงรำวงวันลอยกระทงบุญเราจะส่งให้เราสุขใจบุญเราจะส่งให้เราสุขใจ
อันเป็นว่า
ดูละครสั้นได้ไม่จำกัดฟรีทั้งหมดดาวน์โหลดเลยตอนนี้ความสนุกกำลังจะเริ่มขึ้น
กระทงของแม่บ้าน เป็นที่เรียบร้อยครับ มีเท่าไหร่ก็ขายไม่พอ แต่ก็ต้องขอหยุดก่อนนะครับเพราะแม่บ้านเหนื่อยมาก กระทงขายวันนี้เกือบห้าร้อยกระทงนะครับ ขอขอบคุณแม่บ้านนะครับที่ช่วยกันอุดหนุนกันนะครับผม สวัสดีครับ